สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วนะคะ กับหวยประจำวันที่ 25 เมษายน 2563 นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะ ทาง YouTube และถ้าดูทาง IG หรือ Facebook ก็สามารถแบ่งปันคลิปนี้ไปให้คนอื่นดู เราจะมีหวยทุกวันถ้าแก้วไม่ติดอะไร <laughs> และถ้าใครสนใจจะดูดวงก็ยินดีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจราคาโปรก็3คำถาม 300 บาท ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ หรือราคาปกติก็อยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ 30 นาทีทางโทรศัพท์ โทรมาที่เบอร์นี้เลย 0636355512 ย้ำนะคะ 0636355512 เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเมื่อวานดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณออย คุณเชอรี่ น้องเมย์ พี่ไทย แล้วก็คุณศักดิ์นะคะ ที่เมื่อวานถูกหวยฮานอยกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน บางคนก็ฝากทำบุญอนุโมทนาบุญไปด้วย แล้วก็บางคนที่ทำบุญเผื่อแก้วแก้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนการเงินการงานราบรื่นนะคะ เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวเรามีเลขเด็ดท้ายคลิปอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ เรามาดูกันว่าวันทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไรแบบไหนยังไงดีนะคะ แก้วขอเริ่มวันที่รวยที่สุดก่อนวันเสาร์ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศกไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับนะคะไพ่ใบนี้แนะนำว่าให้คุณซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากหรือตอนนี้คุณเปิดกระเป๋าตังมานะคะ ดูซิว่าเงินในกระเป๋าตังคุณมีเท่าไหร่ นะเอาแบงก์กับเศษตังรวมกันแล้วซื้อเลขนั้นได้เลยค่ะตัดซื้อสมมุติว่ามันมีทั้งหมด 3,400 บาทเนี้ยคุณอาจจะซื้อ3ตัวท้ายหรือ3ตัวหน้าได้เลยนะคะเอาเงินในกระเป๋ามาซื้อหรือเลขที่บัญชีเงินฝากของคุณนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ พอมาดูรวยอันดับต่อไปนั่นก็คือวันอังคารได้ไพ่พระเกศมงคลหรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานค่ะคนวันเกิดวันอังคารเลขทำบุญเลยนะ เพราะจะให้โชคค่อนข้างเยอะอย่างเช่นยอดบริจาคเท่าไหร่ก็ได้สมมติช่วงนี้เราไม่ได้ทำบุญเราไปเปิดหน้า Facebook หรือหน้า IG ดูว่าใครทำบุญแล้วมียอด total เท่าไหร่ในการทำบุญหรือเลขบัญชีที่เขาให้โอนทำบุญคุณซื้อเลขพวกนั้นก็ได้นะคะคนวันอังคารเพราะมันจะมีเกณฑ์ถูกพอไปละเสาร์อังคารอาทิตย์ค่ะได้ไพ่พระเทพธิดาพระจันทร์นะคะความอ่อนหวานอ่อนโยนความชดช้อยแก้วแนะนำให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับผู้หญิงที่คุณรักที่สุด จะเป็นแฟนก็ได้จะเป็นคุณแม่ก็ได้จะเป็นลูกก็ได้เป็นน้องสาวเป็นพี่สาวก็ได้แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรักใครที่สุดเอาที่สุดนะไม่เอาเท่าเสมอกันคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาวันเดือนปีเกิดอายุหรือเลขที่เขาชอบหรือเบอร์มือถือของเขาก็ได้นะคะคนวันอาทิตย์ เสาร์อังคารอาทิตย์นี่ไล่ตามความโชคดีของแต่ละคนเลยนะมาต่อกันที่วันพฤหัสบดีไพ่พระพรหมฤาษี นะคะแก้วแนะนำว่าวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องวุ่นวายเรื่องงานค่อนข้างเยอะแต่ก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานได้เลยเพราะว่าถึงมันจะวุ่นวายถึงมันจะปวดหัวแต่ทุกอย่างมันจะมีการกลับร้ายกลายเป็นดีให้คุณได้แน่นอนค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเฮงๆนะคะไม่ต้องห่วง แล้วก็เลขที่ซื้อเนี่ย ให้ซื้อเลขการทำงาน สมมุติว่าเราทำงานเรามีเบอร์มือถืออะไรรหัส พนักงานอะไรซื้อเลยหรือถ้าแบบพี่ตอนนี้หนูอยู่ work from home หนูอยู่ที่บ้าน หนูต้องซื้อเลขอะไรก็เลขที่ใช้ดีลงานหรือบริษัทของคุณตั้งอยู่ที่ไหนมันจะมีเลขที่ตั้งเนาะเลขที่บ้านเลขที่อยู่อาศัยของโรงงานคุณซื้อเลขนั้นก็ได้นะคะสำหรับคนวันพฤหัสมาต่อกันที่วันศุกร์นะคะได้ไพ่นางสีดานั่งแท่นการเฝ้าคอยการรอคอยแก้วแนะนำว่าวันนี้คนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ย้ำนะคะคุณแม่จะให้โชคคุณคุณถามคุณแม่เลยว่าคุณแม่ชอบเลขอะไรอย่างแก้วเดี๋ยวแก้วคงขึ้นไปถามแม่แม่ชอบเลขอะไรเพราะว่านี้จะซื้อหวยเหมือนกันนะคะวันศุกร์ ซื้อเกี่ยวกับแม่นะย้ำแล้วนะวันศุกร์หรืออายุวันเดือนปีเกิดถ้าท่านเสียแล้วซื้อพศที่ท่านเสียหรืออายุที่ท่านเสียก็ได้แต่ถ้าท่านอยู่เนี่ยเราไปถามเลยเลขที่ชอบวันนี้วันศุกร์แม่จะให้โชคมาต่อกันที่วันพุธได้ไพ่พระพายสายลมการเคลื่อนไหวการไม่หยุดนิ่งนะคะแก้วแนะนำว่าวันพุธให้ซื้อเบอร์มือถือของตัวคุณเองโดยเฉพาะ2ตัวท้ายหรือ3ตัวท้ายจะให้โชคคุณนะคะขอให้เฮงๆเซ็งลีนะคะวันนี้วันพุธย้ำเบอร์มือถือของตัวเองนะ วันสุดท้ายที่มีโชคน้อยที่สุดนะคะนั่นก็คือวันจันทร์พอได้ไพ่ราหูใหญ่นะคะไพ่ใบนี้มันจริงๆมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยมีโชคสำหรับคนวันจันทร์นะพอคำนวณตัวเลขออกมาแก้วแนะนำว่าถ้าคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขร้ายๆอย่างเช่นเลขอุบัติเหตุอย่างแก้วอ่ะแก้วจะระวัง29เมษายนเพราะแก้วมีอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วแก้วจำได้ฉะนั้นวันที่29เมษายนเนี่ยก็จะระวังตัวมันเป็นเลขร้ายสำหรับแก้วถ้าเป็นแก้วแก้วจะซื้อเลขนี้นะคะ ย้ำนะคะคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขร้ายๆสำหรับตัวเองหรือเลขที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคลองซื้อดู จบไปละ7วันนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ดูวันแต่ละวันว่าวันที่เท่าไหร่มีโชคอะไรนะคะแก้วไม่เรียงตามวันนะแก้วจะไล่เลยตามวันอาทิตย์ถึงเสาร์นะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลข4นะคะนี่เลข4ย้ำอาทิตย์ให้ซื้อเลข4เป็นเลขนำโชคของคุณให้เลขที่คุณซื้อ2ตัวที่แก้วแนะนำไปให้คุณเพิ่มเลข4เข้าไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันจันทร์ให้เลือกซื้อเลข12จะนำโชคให้คุณถ้าคุณไม่รู้จะซื้ออะไรให้ซื้อเลข12สำหรับวันจันทร์ สำหรับวันอังคารมีเลขนำโชคเลขเดียวคือเลข9ค่ะ ย้ำนะคะ คนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลข 9 ส่วนคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลข 5 ค่ะ นี่ไล่ไปเร็วๆเลยนะ วันพุธเลข 5 แล้วก็วันพฤหัสก็ให้ซื้อเลข 5 เหมือนกัน ช่วงนี้ต้องสู้ๆนะคะ ส่วนคนวันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลข 103 จะเป็นเลขให้โชคของคุณนะคะ ย้ำวันศุกร์ 103 นะคะ ส่วนคนวันเสาร์ให้ซื้อ 24 ค่ะ เป็นเลข Lucky Number ถือว่าเลขนำโชคของคนวันเสาร์นะคะ คือเลข 24 จบไปแล้วนะคะกับเลขมงคลทั้ง 7 วัน แล้วก็วันแต่ละวันควรซื้อเลขอะไร แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแบ่งปันคลิปนี้ส่งต่อ เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ